สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับวันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินครับตำแตงครับท่านผู้ชมแล้วก็มีหมูแดดเดียวครับนี่ หมักสมุนไพรครับมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมแล้วก็กระเทียมครับตำๆแล้ว หมักๆแล้วไปตากแดดครับแดดเดียวครับท่านผู้ชมมามาครับท่านผู้ชมก็ก่อนจะ กินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์ครับผมมามาครับท่านผู้ชม ก็ ข้าวเหนียวดำครับท่านผู้ชมกินข้าวเหนียวดำก็สิมีแห้งวันนี้ครับ <laughs> เนี่ย น้ำนัวๆมากเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย แซ่บๆแบบ แซ่บๆแล้วครับท่านผู้ชม มีผักขาด้วยครับผักคะผักคะ อือหือ ชอบเลยครับท่านผู้ชม ไม่ได้กินนานมากเลยครับ ตอนที่ตำมาเราไม่ได้ถ่ายทำตอนนี้ตำครับ อือหือ เกือบเข้าตา ข้าวเหนียวดำครับท่านผู้ชมอ่านึ่งเองครับ ซื้อมานึ่งเองครับท่านผู้ชมเนี่ย ข้าวเหนียวดำ แซ่บๆครับท่านผู้ชม ว้าว สงสัยตำน้อยไปครับ <coughs> ตำสองโลครับท่านผู้ชม แซ่บมากครับ น้ำนัวมากเลยครับ แซ่บๆเลยครับ ขออนุญาตไปต่อที่หลังไมค์ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์ครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ